สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันตอนที่ 4 นะคะสำหรับเรื่องหนี้รักเมียเถื่อน ชื่อตอนว่ายาปลุกวงเล็บหนึ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าฉันเหงา ชรันพูดออกมาแบบนั้น สายตาเฉี่ยวคมจดจ้องมาที่ร่างบางจนญาณินนั้นสะดุ้ง หัวใจเต้นถี่ระรัว ความหมายที่นายหัวชรันพูดออกมาคืออะไรอย่างนั้นเหรอ คนไร้เดียงสาอย่างญาณินก็คงจะเข้าใจเนื้อความไม่ได้ทั้งหมด แต่ที่หวั่นใจก็คือสายตาที่มองมานั่นต่างหาก ให้ผมทำอะไรเหรอครับ เสียงที่สั่นนั้นเจือไปด้วยความวิตกกังวล มือเล็กจับกันบิดไปมา เพราะความคันคะเยอของยางมะละกอ หรือว่าเพราะความเกรงกับท่าทางของนายหัวกันเล่า เป็นเมียฉันได้หรือเปล่า ประโยคที่พูดออกมานั้นทำเอาญาณินตกใจ คุณ คนตัวบางลุกขึ้นทันทีแล้ววิ่งไปที่ประตูทางออก ชรันมองตาม แล้วเขาก็หัวเราะออกมา ฮึฉันล้อเล่น หัวใจดวงเล็กเต้นถี่เหมือนกลองชุด ขาสั่นมือสั่นไปหมด คุณพูดอะไร ฉันล้อเล่นน่า จะกลัวอะไรขนาดนั้น นี่ฉันไม่ได้บ้านะ ชรันยิ้มแล้วเดินไปนั่งที่เตียง ผมจะทำงานให้ คุณจะให้ผมทำอะไรครับ ฮึก็ฉันก็บอกไปแล้วนี่ว่าอยากให้ทำอะไร ญาณินยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีก คนอย่างนายหัวชรันนั้นไว้วางใจไม่ได้จริงๆ ญาณินยังคงหวาดระแวง และไม่ยอมเข้าใกล้อีกคน ก็ไหนคุณบอกว่าคุณล้อเล่น คุณไม่ได้จะทำอะไร ประโยคของญาณินนั้นกระท่อนกระแท่นรวนกันไปหมด ใช่ ฉันพูดเล่น แต่ว่าฉัน เขาขบคิดอยู่ไม่นาน ก็ตอบประโยคให้มันจบ ฉันคิดแบบนั้นกับนายจริงๆ สายตาและคำพูดที่ดูจริงจังนั้น ญาณินแทบจะทรุดเข่าลงกับพื้น ฉันพูดอย่างลูกผู้ชาย ฉันอยากลองทำอะไรกับนายแบบนั้น ที่ฉันพูดออกมาน่ะ ฉันคิดจริง แต่ว่า ญาณินเป็นลมไปแล้ว เพราะอาการตื่นเต้นจนหัวใจเต้นเร็วจนเกินเหตุ ชรันรีบลุกขึ้นมาดูแล้วช้อนอุ้มร่างบางขึ้น นี่นาย เป็นอะไรเนี่ย ตื่นก่อน นี่ จะกลัวอะไรขนาดนั้น เวลาผ่านไปพักใหญ่กว่าร่างเล็กจะฟื้นคืนสติ พอรู้สึกตัวก็พบว่าชรันออกไปข้างนอกแล้ว ตอนนี้ตัวเขานอนอยู่บนเตียงใหญ่ของนายหัว ฮะ ไม่นะ ญาณินถลาลุกขึ้น จับไปตามเนื้อตัวของตัวเอง สำรวจดูเสื้อผ้า มีอะไรบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า สีหน้าท่าทางตื่นกลัวนั้น ทำเอาชรันที่เดินออกมาจากห้องน้ำนั้นขำไม่น้อยเลย อะไร เป็นอะไร ฉันไม่ทำอะไรคนไม่รู้สติหรอกนะ อย่าเข้ามานะ สองหมัดน้อยๆกำแน่นเตรียมต่อสู้ เขาจะไม่ยอมให้ชรัณทำแบบที่คิดเป็นแน่ ถึงจะไร้เดียงสา แต่ก็ไม่ได้โง่ขนาดจะไม่เข้าใจอะไร ทำไม จะต่อยฉันงั้นเหรอ ชรัณที่สวมแต่ผ้าเช็ดตัว เอาผ้าผืนเล็กอีกผืนพาดที่ไหล่ ภายนอกเขาดูคล้ำแดดก็จริง แต่ความจริงแล้วเขานั้นเป็นคนที่ขาวสะอาดเอามากๆ ผิวข้างในเรียบเนียน แผ่นอกกว้างมีขนปอยๆไล่ลงไปอยู่เหนือสะดือนั้น ญาณินอยากจะหันหน้าหนีนักกับภาพที่เห็น ผมขอร้องล่ะ ญาณินตาแดง นายหัวสาวเท้าเข้ามาใกล้ ฉันอยากนอนกับนาย เฉพาะเวลาที่ฉันเหงา อีกอย่าง ฉันก็จะไม่ทำอะไรจนกว่านายจะยอมเอง ทีนี้เข้าใจทั้งหมดแล้วหรือยัง นายเลิกกลัวได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องร้องไห้ ญาณินกำหมัดแน่น ไม่มีทางหรอก ให้ผมทำอะไรก็ได้ แต่ว่าเรื่องที่คุณขอนั้น ผมไม่ทำเด็ดขาด ญาณินเสียงสั่น อืม ก็ไม่ได้ว่าอะไร ถ้าวันไหนนายคิดว่าการตอบแทนฉันด้วยอะไรบางอย่าง ถ้านายคิดว่ามันสมควร ก็มาบอกฉันอีกทีก็แล้วกัน คนร่างสูงพูดตัดบทเพื่อให้จบบทสนทนา จากนั้นเขาก็เดินไปสวมใส่เสื้อผ้า ญาณินหนีลงไปยืนที่มุมห้อง แล้วนั่นนายจะไปไหน ผมจะกลับห้องของผมแล้ว มันดึกมากแล้วอยู่ที่นี่แหละ ไม่ ญาณินเปิดประตูแล้ววิ่งหนีออกไป ชรัณมองตาม รู้สึกว่าวันนี้เขาจะแกล้งเด็กคนนั้นเยอะเกินไปแล้ว เช้าวันใหม่ คนตัวบางลุกขึ้นมากวาดใบไม้แต่เช้าตรู่ นี่สินะ งานที่พอจะทำได้ ญาณินมาทำอะไรแต่เช้า โอรุเดินผ่านมา ก่อนที่จะไปโรงครัวเห็นเข้าเขาก็เข้ามาทัก ทำงานน่ะครับ เป็นคนงานกวาดหรอกเหรอ อืม ถ้าอยากทำก็ทำไป สรุปจะไม่ไปขี่ช้างจริงๆแล้วใช่ไหม ไม่ครับ ผมไม่ไปหรอกผมกลัว แล้วนายไม่ได้ถามนายหัวหรอกเหรอ ว่านายเขาจะให้ทำอะไร เผื่อมีงานที่เหมาะสมมากกว่าการกวาดพื้นนี่ ไม่ได้ถามหรอกครับ แต่ว่าผมจะทำอันนี้แหละ อืม ก็ตามใจนายก็แล้วกัน แต่การกวาดพื้นกวาดลานน่ะ ค่าแรงมันน้อยนะ ปกติก็จะมีแต่คนแก่ที่นายหัวอยากจะใช้ให้ทำ แต่ว่าตัวยานินเองก็ผอมบางไม่ค่อยจะมีแรง ยังไงก็ทำไปเถอะ แต่ถ้าเมื่อไหร่อยากจะขี่ช้าง อยากจะขับช้างแล้วก็ไปบอกฉันนะ ฉันจะยกช้างให้ยืมไม่คิดราคาเลย ยานินยิ้ม ขอบคุณนะโอรุ แต่ว่าผมว่าไม่ดีกว่า อีกฟากหนึ่งของโรงครัว เอาเงินมาก่อน ไม่ เอาของมาก่อนสิ เสียงสนทนาของคนสองคนอยู่ที่มุมของโรงครัว อย่าเรื่องมากน่า แล้วก็อย่าให้ใครรู้นะ เออน่ะ คุยกันแต่เพียงเท่านั้นบทสนทนาก็จบไป ลินดาทำอาหารสุดฝีมือเอาไปส่งให้นายหัวชรันถึงห้องพักส่วนตัว ก๊อกก๊อกก๊อก นายขา ว่าไงลินดา เสียงชรันตอบกลับมา ลินดาเอาข้าวมาส่งนายหัวค่ะ วันนี้มีแต่ของโปรดของนายทั้งนั้นเลยนะคะ อยากให้นายได้ทานเยอะๆ ขอบใจนะ ชรันมารับเอาข้าว สาวเจ้าก็ยืนบิดกระมิดกระเมี้ยนอยู่อย่างนั้นไม่ยอมออกไปสักที มีอะไรหรือเปล่า ชรันเงยหน้าขึ้นมาจากบัญชีที่เขากำลังสนใจทำ แล้วทำสีหน้าแปลกใจ ก็คือลินดาอยากให้นายลองชิมแกงนี่ก่อน เพราะว่าลินดาจะได้สบายใจว่ามันจะถูกปาก ถูกใจนาย ลินดาจะได้มีกำลังใจทำต่อ ยังไงล่ะคะ ได้ฟังประโยคของลินดา ชรันก็ก้มหน้าทำงานต่อ ฝีมือเธอฉันจำได้หมดแล้ว นะคะนาย ก็ไอโอรุมันบอกลินดาว่าทำไม่อร่อย ฝีมือตก ลินดารู้สึกไม่ดีค่ะ น้ำตาที่เริ่มเอ่อคลอที่สองหน่วยตานั้น ชรันวางปากกาในมือลง ก็ได้ เขาเดินมาตักแกงคำเล็กๆชิม ก็ใช้ได้นี่ ลินดาจดจ้อง มองเจ้านายไม่วางตา ชรันวางช้อนลง จากนั้นเขาก็หายใจเข้าลึกๆ 2-3 ครั้ง จากนั้นแล้วก็เดินกลับไปทำงานต่อ ออกไปได้แล้ว แต่ว่า สาวเจ้าก็ยังชักช้าลีลาไม่ยอมออกไป มีอะไรอีก นาย ลินดา เธอต้องไปเอาข้าวให้โอรุได้แล้ว แต่ว่า เธอต้องการจะให้ฉันหักเงินเดือนใช่ไหม ฉันกำลังทำบัญชีอยู่นี่ จะได้ตัดออกเลยเสียให้เรียบร้อย ชรัณทำสีหน้าดุ สุดท้ายลินดาก็เดินหน้ามุ่ยออกจากห้อง แต่ถึงกระนั้นเธอก็ยังวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวหน้าห้องของเจ้านายไม่ยอมไปไหน ที่ลานหลังปางไม้ มากินข้าว น้ำเสียงคุ้นหูดังมาจากด้านหลัง ร่างบางที่กวาดลานอยู่คนเดียวสะดุ้งสุดตัว คุณชรัณ ญาณินหันไปมอง วางไม้กวาดลงแล้วมากินข้าว นี่เป็นคำสั่ง นายหัวชรัณห่อข้าวมาให้ญาณินกินถึงปางไม้เชียวหรือ ความเป็นจริง ญาณินกวาดลานตั้งแต่เช้ามาจนบัดนี้ก็จะบ่ายโมงแล้ว คนตัวบางก็ยังไม่ได้กินข้าว ระยะทางที่กวาดมาก็ไกลจนจะถึงโรงเก็บไม้ด้านหลังปางไม้แล้ว สุดท้ายมือเล็กก็วางไม้กวาดลง แล้วเดินมานั่งลงช้าๆที่โต๊ะไม้ตัวใหญ่ ชรัณแกะปิ่นโตอาหารที่ห่อและขนมาจากห้อง นายกินอาหารเผ็ดได้หรือเปล่า แกงนี่รสเผ็ดร้อนน่าดู ได้อยู่ครับ เด็กไม่มีพ่อแม่อย่างญาณิน มีหรือจะกินเผ็ดไม่ได้ เขาถูกเลี้ยงมาไม่ใช่แบบลูกคุณหนูเสียหน่อย พอตักกินก็ยิ้มออกมา อร่อยครับ เพราะว่าความหิวหรือว่าแกงนั้นอร่อยจริงๆ กันแน่ญาณินตักข้าวกินกับแกงจนแก้มสองข้างนั้นป่องเหมือนกระต่ายอมแครอท รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าหวานด้วยความสุข ชรัณก็นั่งกินด้วยอยู่เงียบๆ ไม่นานทั้งคู่ก็กินข้าวอิ่ม ญาณินรีบลุกไปเตรียมกวาดลานต่อ ชรัณเองก็เตรียมตัวจะกลับเช่นกัน ก่อนที่นายหัวร่างสูงจะกลับออกไป ญาณินก็เรียกเสียงแผ่ว คุณครับ ชรัณหันหน้ามาตามเสียงเรียก ผมร้อน ถ้าร้อนก็ไปอาบน้ำสิ ฉันเองก็ร้อนเหมือนกัน เขาพูดอย่างนั้นแล้วหันหลังอีกรอบ ผม คุณอย่าเพิ่งไปได้ไหม ญาณินปล่อยไม้กวาดในมือลง แล้วก้าวขามาหาชรัณ ร่างบางขยับตัวเข้ามาใกล้ชิด คุณครับ ผมรู้สึกแปลกๆ นายเป็นอะไร คุณอย่าเพิ่งไปได้ไหมครับ ได้โปรดเถอะนะ ชรัณไม่ได้ตอบคำถาม เขาเองก็ร้อนรุ่มแปลกๆเหมือนกัน นี่พวกเขาทั้งคู่เป็นอะไรไปอย่างนั้นหรือ ถ้าร้อน เราไปอาบน้ำตก เราไปอาบน้ำที่น้ำตกกันดีไหม ตัดภาพไปที่น้ำตก ญาณินลงไปแช่ในน้ำ แต่อาการร้อนวูบวาบหัวใจเต้นรัวมันก็ไม่หายไปสักที คนตัวบางต้องการทำอะไรบางอย่าง ชรัณค่อยๆก้าวลงมาในน้ำตกเช่นกัน พอมายืนอยู่ใกล้ๆ มือเล็กก็รีบคว้าไปที่ข้อมือหนาของชรัณ คุณครับ ช่วยผม ช่วยผมหน่อยได้ไหม